ลูกค้าที่ต้องการรถราคาถึกๆบ่ได้ต้องการหรูหราหมาเห่าหรือออปชั่นจัดเต็ม ตัวนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ราคาเกียร์ธรรมดาดูแลง่ายพร้อม ราคาก็จะอยู่แสนกว่าบาทแสนกลางๆตัวซึ่งว่าได้ประหยัดแค่น้ำมันนะครับ บอกเลยคันนี้ราคากะประหยัดน้ำในพันสองร้อยซีซีตัวนี้เกียร์ธรรมดา สังเกตจากไฟหน้าครับจะออกเหลืองๆนิดนึงรถบ่ได้เปลี่ยนไฟก็คือแสดงว่ามันบ่แตกบ่ได้ต่ำเขาเปลี่ยนยางไม่ให้สี่เซนนะครับหนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบสี่ นะครับอ่าเป็นล้อจากสเปคโรงงานเลยสปอยเลอร์ตรงนี้มาให้ไฟเบรกดวงที่สามมีอยู่มงนี้นะครับหลังเขาติดเซ็นเซอร์มาให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าบ่ได้มาจากโรงงานนะคือมองนี้มันจะลงมาเลย แต่ว่าตัวนี้เขาใส่เป็นเครื่องเสียงมาให้แล้วนะครับเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสองกิโลนะครับสำบายในระดับหนึ่งสำหรับนำสองคนนะ ถ้าสามคนนี่ต้อง <laughs> อาจจะต้องอึดอัดอยู่กันยังสี่แหละตัวเบาะพับลงได้นะครับ เดี๋ยวผมแอะอ่านิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง เอส เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบแปด คันนี้แลนยู เจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะครับ ราคาอยู่ดีนะครับ ราคานะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับผม งวดอยู่ สามพัน กว่าบาทคัน